โอเค วันนี้เราไม่ต้องแนะนำตัวเพราะว่า อาจจะรู้กันหมดแล้วเนาะ โอเค วันนี้เราจะมารีวิว อันนี้ของผมบ้างนะใน สีแดงแดงแป๊ด เอาแม่งกดไม่ติด
เพราะ
แต่ติดแล้ว อืมแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนี่
เพราะสีฟ้าไอ้ที่คลิปนั้นมันของผม
ใช่ แต่เขาลงช่องเขา ด้วยความไม่มีมารยาทโอเค อันนี้เป็นเรนโบว์ด้วยนะ นี่ เปลี่ยนสี
ผมที่บอกไม่กล้ามือเดียวอ่ะนะ
โอ้กอยไม่เอามาเล่นด้วย
ไม่ใช่น้องปลามันพังแล้ว
เอาพังแล้ว
ไม่ใช่น้องปลาแล้วมันแบบเดิดหมุนแรงมันจะหยุด
อย่างนี้ไหมอย่างเงี้ย หมุนแรงแล้วมันหยุดอย่างเงี้ย
อืม
โอเค แล้ววันนี้เราจะทำอะไร
มาเต้นโชว์กัน
โอเค
มาดิบ
ครับ
คุณมาดิบซื้อที่ไหนครับ
ซื้อที่ จัตุจักรมั้งไม่รู้ แต่
คุณมาดิบบอกยังแบบไม่ค่อยได้เลยนะครับ
มือเดียว
เล่นยากมากเลยใช่ไหมครับ
<laughs>
มาเล่นยากมากเลยใช่ไหมครับ
ขอลองก่อนขอลองฝึก เออ
มาเดี๋ยวลองเล่นดิมันยากอันนี้
โอเคไหม คุณจักรทำให้หน่อยครับ อันนี้มันแบบไม่สโลว์นะ ไม่ได้ปรับกล้อง โอ้นี่นี่เอ้ยสองนิ้ว เอ้ยไม่ได้สองนิ้วนี่หว่า เดี๋ยวให้ดูนะ มันไม่ได้สองนิ้วดู นี่เห็นไหมอีกอันลงไปข้างล่าง นี่ตื้อดื้อดื้อตื้อตื้อดื้อดื้อตื้อตื้อดื้อดื้อตื้อ
มาดูกัน
จึ๊บ
ของคุณมาดิบ
หลุด
ของของคุณมาดิบ
แม่งหลุด
คุณมาดิบเล่นค่อยเป็นนะครับ ค่อนข้าง
ไอ้แม่งหลุดอ่ะชอบสะดุดนิ้วของเขามันอันใหญ่เกิน
เขายังไม่สะดุดเลย
เดี๋ยวไอ้ของอันนั้นมันห้าแฉกเหรอ
อืม
ห้ามุมห้าแฉกเรียกอย่างไรวะ
เรียกห้าแจกนั่นแหละคุณมาดิบถูกแล้วครับ
โอเค
มาผมลองดูไว้นะ
ดูยก
มาเดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะมาเล่นแบบเรนโบว์กัน อันนี้คือแบบที่หนึ่งนะ แบบที่หนึ่งมันมันจะไม่เท่ากันโอเค ปึ๊บ แบบที่สองมันจะกระพริบกระพริบ มันจะกระพริบนะ อันต่อไปก็เป็นเรนโบว์เลย เอ้ยมันก็เรนโบว์หมด อ่ะ ปึ๊บ โอเค
คุณมาทิพย์ไม่ได้ดูไหม
แป๊บนึง เปลี่ยน
เดี๋ยวตัดคลิปก่อนนะครับ คุณมาทิพย์ยังเล่นไม่ได้
ไม่ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วได้แล้ว นี่ เป็นไง ข้างนี้จะไม่เห็น
อัดคลิป มา
เดี๋ยวเราจะไปดูแบบเล่นขั้นเทพเลย One two three โอ้โห เรนโบว์เรนโบว์ กลัวถ่านหมดป่ะ นี้ซูมกล้องอยู่นะ
ปวดจะตกนะครับ ต้องเก่งมือเป็นอย่างมาก
ใช่นั่นแหละ ตอนเขาเก่งนั่นแหละ นิ้ว นิ้ว นิ้วก้อยแบบชาเลย
อุ้ยต้องเก่งมือ เก่งมือ
เก่งมือไม่ไหวหลุดไปเลยก็ได้
เฮ้ย
มาแล้ว
คุณมาทิพย์
คลิปเราขอมีแค่นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe